มาร์โก้กัจเกั๊จ์เจิฉินมโอโลกโอลลกลสื้อมาเชริบาที่เราไดบเปาร์บีดินปาร์บีเนาะมับวลยเเรนเวติตป็นยัยเนาะยัยี่เวลาสบุตรคาลมูยูปูคาลาดุทอ 那，蛮不错，几位不的呢？最近没去爬了，看、嗯、来。哎，还去还班了，还了票，还了票不？

ตัวตะกว่าได้อย่างเดียวครับไอ้ชาวพลภาพอ๋อครับท่านที่ท่านเช็ดสร้างเพื่อกับชาวพลเช็ดสร้างพอกับพวพอเรามีบุญเยอะจริงๆเราเนี่ยอัน so, พิส่ตรบุศน,นเฮนางน,นักตยาสิิมลัยนายนางแหเหจีนะครับประกานนายจอปุ่ยสามคน้วากันทคนละครับรุ่งรับลำสั่งไปโอ,อ้อัญเชิญตรงพิติตงยินญาณของนางน,นักตยาสิิมลัยนางแหจีนายจอปุย เมตตาดวงพิทดวงวิญญาณของท่านจังหลายไปถึงกันที่จุดที่ไหนก็ดีติดกายติดใจบ้านจองของเมืองก็ขออัญเชิญมาอนุโมทนาครับเอาส่วนกุศลผลบุญติดกันญาติพี่น้องจะได้ทําบุญอุทิศส่วนกุศลไปเพื่อว่าดวงพิทดวงวิญญาณของท่านทั้งหลายติดกล่านามันี้ประกาศมามาอนุโมทนาครับเอาส่วนกุศลผลบุญได้ โดยมีดีกากรรมอันหนึ่งอันใดพบผึางบำบัดต่อพันยืนเต็มะปุเต็มะราเจ้าอันฮัศจายังวัดแม่สาแรกตีนตลอดจนถึงเต็มะปุเต็มระดาเจ้าอันฮักจามู่บ้านแม่สามแลดเต็มปะบุเต็มระาเจ้าอันมี้อิทธิ์ธิธีจงนำเอาข้าวสารลูกตารนี้ไปบอกไปกล่าวคือนางนาตยาินิมาลายนางเฮจีนายจอปุยคือ ได้พระอร้ถ้าได้รอรจ้าไิแล <oon> ้ว่าตึ้อแทุกอัน้โมนานำเอาสุขสุขสมบณ์ติดตั้กันไหลอยากพี่น้องจะได้ทําบุที่สมบูประือหากว่าดวงดีดวงวิญญาณนามต่ยาสิริมาลายนาีเทีรนาอุ่ยัตมแมอนุโมทนาพราแม่อจะเป็นทงต พร้อมกันแล้วกราบสามพร้อมกันนะครับตาข้าดั่งูนนะครับอีกมินาสักกาเนากนนการนะทุนชาติทิบูชักยามาอีกมินาสักกาเรนะ นาตะการนะสังฆานา Budhamsa nam khadami, puti yami Waktu kita bersama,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  kita thank you Oh, dear, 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 dear,

การจะจะอํานาจ ขอเรียนเรียนเรียนครับครับแล้วประมาณ90%ครับ

हे मानवों पर दयालु दीन की रखना दी माता सिंह सिवा गुरु मृत्यु सागर ने जूते जानकर कथा के द्वारा अपिवाद जाना पितैस में सलोतार भगवानो सदा 你说啊，来就来，不、嗯、讲。注、嗯、意，附近有。喂、嗯嗯，来，扔垃 아맙습니 <목소리도>

ยังขาแต่างได้งีจอามอะไไปบจังในไปตกวามหอในจระาั้งสีด้ายไปผีีเป็นเพรุกขานางบได้อายากกอันเจอันเามเนว่าบว่ายินญมพโยมานัที่หนามใความนหััด้อภษอุโมนารส่วนมึงส่วนชุนนไปดูไปจอดไหลอดไปถึงยังตัวตัวนเนี่ยสีใบนางทีไห

bộ đồ mặc có kêu anh chị, anh chị làm à? Anh chị làm chi à? Chi